สวัสดีครับวันนี้รุ่งครับอยู่ที่อันนี้ถนนเลียบคลองสิบนะครับตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนี่เป็นถนนเลียบคลองสิบฝั่งตะวันออกนะครับเข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกเพียงสิบแปดกิโลรุ่งครับพามาดูที่ดินแบ่งขายที่ดินเริ่มต้นแปลงละแปดสิบตารางวาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบตารางวานะครับนี่ฮะแล้วก็ทางนี้ ทางนี้จะไปคลองระพีพัฒน์นะครับคลองระพีพัฒน์เพียงสามกิโลเท่านั้นจุดยุทธศาสตร์มากครับแปลงนี้นะครับใกล้ๆมอเตอร์เวย์สายใหม่นะครับมอเตอร์เวย์เอ้ยวงแหวนรอบสามนะครับที่จะทำขึ้นเร็วๆนี้นะครับก็ท้ายแปลงเนี่ยครับท้าย เลียบคลองสิบเนี่ยมอเตอร์เวย์จะมาตัดตรงนี้นะครับ วงแหวนรอบสามนะวงแหวนรอบสามจะมาตัดตรงนี้นี่ครับ เลียบคลองสิบตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับใกล้ๆตัวอำเภอนะครับห่างตัวอำเภอห่างโรงพยาบาลหนองเสือเพียงแปดกิโลเท่านั้นนี่เดี๋ยวรุ่งครับพาไปชมนะครับนี่มันจะอยู่ในนี้เลย อยู่ในซอยนี้เข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแปลงละหนึ่งร้อยแปดสิบตารางวานะครับสนนราคาถูกมากนะครับ สี่พัน กว่าบาทต่อตารางวานะครับหรือว่าแปลงละ เจ็ดแปดแสนเท่านั้นนะครับแปดแสนถึงเก้าแสนนิดๆนะครับแล้วก็ไปเลยเข้าไปข้างในอีกเราจะมีสามโซนนะครับ A B C นะครับ D A B C อ่าสามโซนนะครับ A B C แปลง A เนี่ยโซน A เนี่ยหกร้อยเก้าสิบตารางวาโซน B แปดสิบตารางวาโซน C อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบตารางวานะครับสามโซนเดี๋ยวเราเข้าไปชมไปดูรายละเอียดแต่ละแปลงแต่ละโซนกันเชิญครับในซอยนี้เลยนะครับเข้าไม่ไกลมากครับขอบคุณครับเชิญครับ ครับเข้าจากถนนเลียบคลองสิบเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับนี่แปลงข้างนี้เลยนะครับเพียงว่างเพียงเจ็ดแปลงเท่านั้นแล้วนะครับสนใจ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เดี๋ยว รุ่งครับพาชมทั้งมุมสูงทั้งมุมภาคพื้นเอเชียนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับนี่ครับ นี่สวยงามครับแปลงนี้เหมาะสร้างบ้านพักตากอากาศสร้างที่อยู่อาศัยสร้างบ้านแนวสวนเกษตรนะครับนี่ครับมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยแล้วนี่ครับท่านลองชมนะครับนี่ ไม่ห่างไกลความเจริญนะครับห่างตัวอำเภอหนองเสือห่างโรงพยาบาลหนองเสือนะครับเพียงแปดกิโลเท่านั้นนะครับเดินทางค่อนข้างสะดวกนะครับ เลียบคลองสิบ ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือปทุมธานีวิ่งจากเข้าจากถนนรังสิตนครนายกนะครับเข้าเลียบคลองสิบมาเพียงสิบแปดกิโลก็ถึงที่ดินแปลงนี้นะครับห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียงสี่สิบกิโลนิดๆนะครับเนี่ยฮะ สวยงามมากแปลงนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบตารางวา นะครับ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สี่พัน กว่าบาทต่อตารางวานะครับ นี่สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ถนนนี้เป็นถนน สาธารณะนะฮะเป็นถนนสาธารณะถนนหินคลุกอย่างดีเลยนี่สวยงามไฟฟ้าประปาพร้อมสับนะครับพร้อมสร้างบ้านอยู่อาศัยเก็งกำไรก็ดีนะครับหน้ากว้างสวยๆงามๆเลย หนึ่งร้อยแปดสิบตารางวา ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกถนนตัวหนอนกว้าง เจ็ดแปด เมตรเลยนะครับนี่สาธารณะครับ นี่ตรงนู้นก็เลียบคลองสิบนะครับเข้ามาสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยยี่สิบเมตรเท่านั้นนะครับนี่แปลงนี้เลย